ครับผมสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับประจำวันอาทิตย์ที่สี่กรกฎาคมนะครับเมื่อวานหยุดหนึ่งวันนะครับผมเมื่อวาน หยุดหนึ่งวันต้องขออภัยครับขอพักผ่อนสมองหนึ่งวันครับมาเริ่มกันใหม่ครับมาเริ่มกันใหม่ ฮานอย วี ไอ พี ประจำวันที่สี่นะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยเนาะ และกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ และท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงนะครับอันนี้สำคัญสุดโฆษณานะครับเพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณานะครับโอเคครับฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่นสุดเก้าครับ ลองแปดครับ เน้นที่เก้านะครับเน้นที่เก้า ศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้า แปดเก้า สองแปด แล้วก็สามแปดครับ ร้อยมัดแปดครับร้อยมัดแปด ถ้าท่านไม่ชอบเก้าท่านก็ลองเอาแปดก็ได้เด่นสองตัวผมบางครั้งมาคู่บางครั้งมาหนึ่งตัวแต่บางครั้งไอ้ตัวที่เน้นไม่มาไอ้ตัวที่ลองมาก็เป็นไปได้นะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ออกผลหนึ่งทุ่มครึ่งนะหนึ่งทุ่มครึ่งแต่อย่าลืมครับบางครั้งฮานอย วี ไอ พี แปรผันหรือสัมพันธ์หรือตามกัน ตามกัน ตามฮานอยพิเศษหรือฮานอยปกติครับบางครั้งตามกันนะ บางครั้งท่านเอามาได้ผลมาเล่นได้นะครับเพราะมันออกหลังสุดนะครับ แล้วก็ลองดูอันไหนไหลเยอะก็มาเล่นฮานอย วี ไอ พี ครับสำหรับคนชอบเล่นฮานอย วี ไอ พี เนาะ โอเคครับประมาณนี้ครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับจากอาร์ตนิเคอิครับอย่าลืมนะครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับสวัสดีครับผม